สวัสดีค่ะแม่ วันนี้มีใครมาด้วยนะคะสามี
สวัสดีครับ
<laughs> คุณเซฟนะคะเซฟวันนี้เราจะมาเช็คโปรตีนเฟอร์ตี้และของเซฟเป็นโปรตีน
With that.
เฟอร์ตี้แล้วก็เฟอร์ต้านะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้เซฟเป็นคนเช็คให้ครูเกตดีกว่านะคะของเซฟนะคะนี่เลยโปรตีนเฟอร์ต้านะคะโปรตีนเฟอร์ต้านะคะเป็นโปรตีนสำหรับผู้ชายบำรุงสเปิร์มนะคะเป็นเวย์โปรตีนนะคะแล้วก็ผสมถั่งเช่านะคะเห็ดหลินจือกระชายดำนะคะตัวนี้มี zinc แล้วก็ไลโคปีนจากมะเขือเทศด้วยคือสารบำรุงชายตามงานวิจัยครบถ้วนช่วยบำรุงสเปิร์มเสริมอัตราการวิ่งว่ายนะคะตัวนี้เซฟก็จะ shake ดื่มทุกวันนะคะของเซฟนะคะก็จะใช้อะไรบ้าง ใช้นมอัลมอนด์หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย
Almond milk.
shake ดื่มกับน้ำเปล่าก็ได้นะ แล้วก็โปรตีนเฟอร์ต้าค่ะรสอะไรเซฟรู้ไหม Which flavor is this?
Yeah, dark chocolate.
Dark chocolate นะคะหอมช็อกโกแลตนอกอร่อยมากแล้วก็ dark chocolate ก็มีส่วนช่วยในการทำให้สเปิร์มว่ายเร็วแล้วก็เพิ่มคุณภาพสเปิร์มด้วยนะ งาดำแล้วก็ Good Grain นะคะตัวนี้เป็นท็อปปิ้งของเฟอร์ตี้นะจริงๆแล้วงาดำเนี่ยมีงานวิจัยนะคะว่าช่วยเพิ่มคุณภาพสเปิร์มเพราะว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระเซซามีนสูงคือเพิ่มคุณภาพไข่แล้วก็เพิ่มคุณภาพสเปิร์มด้วย ใส่งาดำใส่กี่ช้อน
So
2 ช้อนเลยใส่ไม่ยั้งใส่ไปเลยค่ะโอเคเซตใส่ Good Grain ได้ไหม Good Grain นะคะเป็นธัญพืชออร์แกนิกบด3ชนิดมีอัลมอนด์
mm,
flaxseed แล้วก็ลูกเดือยนะคะผู้หญิงทานดีผู้ชายทานได้เพราะว่ามันมีโอเมก้า 3 ใน flaxseed เธอรู้ไหมโอเมก้า 3 ดีต่อการบำรุงสเปิร์มก็กินใส่เข้าไป เดี๋ยวของครูเกตนะคะโปรตีนเฟอร์ตี้นะคะโปรตีนเฟอร์ตี้เป็น plant based protein นะคะแม่ๆสำหรับผู้หญิงวางแผนตั้งครรภ์โดยเฉพาะนะคะมีการผสมมัลติวิตามินกว่า 33 ชนิดแล้วก็สารบำรุงไข่อินโนซิทอลและมีโฟลิกด้วยนะคะนี่1กล่องมี 12 ซองมี 4 รสชาตินะคะมี เมลอนญี่ปุ่นนะคะสตรอเบอรี่นะคะวานิลานมข้าวแล้วก็อะไรคะ
Vanilla, chocolate.
ช็อกโกแลตนะคะเซฟก็ชอบแอบกินของเกดเหมือนกันเซฟชอบแอบกินรส อะไร
I love vanilla and chocolate.
<laughs> เซฟชอบแอบกินสองรสนี้นะคะโอเคของครูเกตก็ shake ง่ายๆเหมือนกันเป็นกิจกรรมที่แม่ๆก็ชวนคุณสามีเนี่ยนะคะมา
This with
shake โปรตีนเฟอร์ตี้มา shake โปรตีนเฟอร์ต้าแบบเนี้ยนะคะดื่มด้วยกัน ทุกวันนะคะวันละ2ซองนะคะคนที่เตรียมมีน้องคนที่บำรุงไข่จะไปเก็บไข่หรือว่าจะไปฉีดเชื้อนะคะก็เตรียมบำรุงล่วงหน้ากันไป3 เดือนนะคะเพื่อให้ได้ไข่ที่สมบูรณ์ให้ได้สเปิร์มที่แข็งแรง เกดใส่งาดำนะคะเซซามินสูงบำรุงไข่สวยสเปิร์มปังนี่นะคะใส่ไปเลยหอมมากค่ะเซฟ หอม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 
Love it.
Love it love it แล้วก็ Good Grain ค่ะ โอ้โหอัลมอนด์ flaxseed ลูกเดือยนะคะ อันนี้โปรตีนสูงโอเมก้า 3 สูงวิตามินแร่ธาตุครบถ้วนมีลิกแนนช่วยทำให้ผนังมดลูกหนาตัวพร้อมรับการฝังตัวของตัวอ่อนด้วย โอเค แม่แม่อย่างนี้แม่อย่างนี้ โอเคค่ะ นี่นะคะโปรตีนเฟอร์ตี้นะคะแล้วก็โปรเฟอร์ต้านะคะ
Dark chocolate Furta.
shake ดื่มแบบนี้บำรุงคู่แบบนี้ baby มาสมใจนะคะ มีโปรดีๆมาฝากนะคะแม่ๆวันที่ 8 วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะแม่ๆซื้อโปรตีนเฟอร์ตี้และเฟอร์ต้า4 กล่องนะคะ 4 กล่องคละได้แบบไหนก็ได้นะคะ จะตกเพียงกล่องละ 990 บาทเท่านั้น และพิเศษสุดๆนะคะ ยังได้ซองแถมไปอีก 12 ซอง และยังไม่พอแลกซื้อกล่องที่ 5 นะคะ จะเป็นอะไรก็ได้ในราคาเพียง 1 บาท กล่องที่ 5 บาทเดียวนะคะ สุดคุ้มมากๆเลยนะคะ นอกจากจะดื่มโปรตีนเฟอร์ตี้ทุกวันแล้วเนี่ยครูเกตก็มีตัวช่วยนะคะ นี่โอเวอร์ออนะคะ วิตามินบำรุงไข่ตัวจบสยบทุกปัญหาท้องยากค่ะ 1 กล่องมี 30 ซองเล็กแบบนี้นะคะ ดึงออกมาจากตรงนี้เลยแม่นี่ดึงแบบนี้นะคะ นี่มี 30 ซอง ใน 1 ซองนะคะ จะประกอบไปด้วย 4 เม็ดนะคะ ที่ครูเกตบอกว่าเป็นวิตามินตัวจบ เพราะว่ามันครบถ้วนสำหรับผู้หญิงที่บำรุงเตรียมตั้งครรภ์เนี่ยต้องการนะคะ มีวิตามินและแร่ธาตุที่เพียงพอแล้วก็จำเป็นแล้วแม่ๆไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้วนะคะ 4 เม็ดประกอบไปด้วยโคเอนไซม์ Q10 ค่ะโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยนะคะ งานวิจัยออกมาชัดเจนเลยว่าช่วยบำรุงเซลล์ไข่สำหรับแม่ๆที่อายุมาก ไข่แก่ไข่ฟอไข่หมดพลังนะคะ ทานโคเอนไซม์ Q10 ค่ะ ช่วยให้ไข่เจริญเติบโตนะคะ แล้วก็แบ่งเซลล์ได้อย่างสมบูรณ์ค่ะเม็ดที่ 2 น้ำมันปลาหรือ fish oil นะคะ เป็นโอเมก้า 3 สูงดีมากๆเลยนะคะ ช่วยบำรุงรังไข่บำรุงไข่ ช่วยลดวัยทองก่อนวัยทำให้รังไข่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ปรับสมดุลฮอร์โมนเพศ ประจำเดือนมาเป็นปกตินะคะ เม็ดที่ 3 คือเป็นมัลติวิตามินและแร่ธาตุรวมนะคะ ตัวนี้รวมมาให้แล้วกว่า 24 ชนิดนะคะแม่ๆครบจริง ๆ เลย มีธาตุเหล็ก มีวิตามิน D3 ที่ช่วยในการฝังตัวของตัวอ่อน อินโนซิทอลสารบำรุงไข่ด้วยนะคะโฟลิกสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับแม่ๆที่เตรียมตั้งครรภ์ต้องทานล่วงหน้า 3 เดือนก่อนที่ตัวเองจะตั้งครรภ์เพราะว่าลดอัตราทารกพิการแต่กำเนิดนะคะ ช่วยให้ตัวอ่อนเจริญเติบโตสมบูรณ์นี่ 4 เม็ดแบบนี้ค่ะ ทานพร้อมมื้ออาหารเมื่อกี้ครูเกตทานเฟอร์ตี้แล้วก็คือทานโอเวอร์ออได้เลย โปรดีๆนะคะ ซื้อ Overall 2 กล่องนะคะ กล่องละ 2,490 บาทนะคะ ฟังให้ดีนะ แลกซื้อกล่องที่ 3 ในราคาเพียง 1 บา
1 บาท
ทคุ้มมากๆเลย กล่องที่ 3 ราคาบาทเดียวนะคะ แม่ๆรีบทักแอดมินเลยนะ อย่าลืมนะ อาหารก็ต้องกิน วิตามินก็ห้ามขาดนะคะ วันที่ 8 วันนี้วันเดียวเท่านั้น รีบทักแอดมินเลยนะ ไปเร็ว